ว่าไงครับ
โอ้โหขึ้นมากระโดดมานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ขออาหาร
กระโดดสองขา ขอกินแครอทหน่อยครับ
ครับ วันนี้เราจะมาสวนสัตว์กันนะครับ คาเฟ่เหรอ คาเฟ่หรือว่าสวนสัตว์ก็ได้
ไป หนูชื่ออะไรกันครับ
ภูภูมิกับภูมิใจครับ
ฉันหนูชื่อว่าภูมิใจ
เป็นชื่อว่าภู
ครับ
ชื่อจริงชื่อว่าเด็กชายพงษ์นชฐารกุล
ภูมิครับ
ครับ
มาดูนะครับ
อันนี้อ่านว่าอะไรครับเนี่ย
ระวังเหยียบ
ระวังเหยียบลูกกระต่ายตาย
ตาย
ไปเร็ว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 
มันตัวเล็ก นี่
ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนนะครับ
มาตรงนี้มา
เดินไปให้ไกลๆหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวแม่จะเปิดเข้าไป
มีที่นั่งด้วย นั่งให้ก็ได้คุณภูมิ
นั่ง ให้มันไปรับ ใจมีที่นั่งให้ด้วย ใจมานั่งให้ อ๋อตรงนี้กันเลย
วิ่งมาเต็มเลย ภูมิใจไปนั่งก็ได้
นั่งก็ได้ลูกได้ไม่เมื่อยครับ
ได้เอา
ปองเข้าไปกับลูกสิ
กินเลยหรือไม่ตัดท้ายอย่าไปเหยียบขาดูดิ มันอยู่
เราต้องถือ
ด้วย
โอ้ยน้องน้อง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ภูมิหันหน้ามาหาแม่หน่อยภูมิ ภูมิหันหน้ามานี่สิ
ไม่ตาย
เฮ้ยก็ได้ลูก
ภูมินั่งลงนั่งลงนั่งลงจะได้เห็นอ่ะหนึ่งสองสาม ภูมิใจหันหน้ามาหาแม่หน่อยภูมิใจหันหน้ามาหาแม่
มันจอดอยู่เลยหลังจากนั้น
หนูต้องถอยหนูถอยมาลูก
โอ้ยของเล็บแหลม
หนูต้องถอยมาครับ
อย่า
ไม่มี
มันขึ้นมา
ตามโอ้ย
นู่นไงลูกกระต่ายอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
น้องน้องดูลูกกระต่ายนะ
ใต้ตะแกรงอ่ะ
ตายแล้วแก
มานั่งกันบนตักเลย
มันใกล้หมดแล้ว
กระต่าย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แม่ครับ
ตายแล้ว
ใจแม่ครับดูถ่ายรูปแม่ให้ ฮะ แม่ครับ
ถือสูงๆอ่ะไม่ต้องสูงขนาดนั้นหรอกไปเลย ให้ทีละชิ้นครับ
ก่อนนะจน
อย่า ล่วงแล้วครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ผมอย่าให้ล่วงนะครับ
มา แล้วเนี่ยตัวอื่นเนาะ
เจ๊ตัวนี้
น้องไม้ตัวนี้ หนู
ตัวเล็กกว่าอีก
โอ้มีลูกกระต่ายอยู่นะ นี่ลูกกระต่ายมาแล้วเนี่ย
แต่เอามาเยอะไม่เยอะ
มันเห็นไหมเนี่ย
เอาล่วง แต่ตัวเจ้าจุดนี้ดิ
ภูมิตรงนั้นมีหนามนะลูก
คุณใจหันมาหาแม่หน่อย
นี่มันน้อง
ใจตัวนั้นตัวเล็กอ่ะใจตัวนั้น
นี่ตัวเล็กมาแล้วภูมิ
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็ก
นี่ไงสีขาวเนี่ย
เขายืนสองขาด้วย
นะให้กินเร็ว
อ่ะ เดี๋ยว
แล้วตัวเล็กเล็กตัวอื่นมันมาแย่งนะเนี่ยตัวเล็กมันเหมือนอยากกินมั่งนะ
ตัวไหนกับตัวไหนอะ
เนี่ยตัวเล็กตัวนี้เนี่ยที่หนูให้
ตัวนี้มันมาแย่งเหรอ
แต่ตัวใหญ่ตัวนี้เนี่ย
ตัวเล็กแล้ว
นะให้
เดี๋ยวมันแดดมันเจ็บรู้ไหม
เอาพองก็
ลูกกระต่าย
แม่ชายเห็นยัง
อุ้ยมันใจตัวนั้นตัวนั้นตัวเล็กอ่ะ
เห็นนะครับ
ตัวเล็กเบบี
มันใจ
น้องน้องน้องนี่ดิ
ตัวนี้
เดี๋ยวมันมาแย่งกันนะมันมาแย่ง เราต้องรีบให้โอ้โห
ตัวเล็ก
ใช่ น้องต้องลอยไปตรงอื่นนะ
ตัวเล็กมันช้า
เฮ้ยตัวเล็กมัน
ออกมา
เหมือนจะโดนทับแล้ว แล้วเรา
ใจมันใจร้อนไปตรงอื่นนะ
แก
ตัวเล็กเอง
ภูมิออกมาข้างนอกระวังเหยียบกระต่ายนะลูก
โอ้โอ้
โอ้ยเจ็บ โดนหนามตำจนได้
ค่อยๆครับ ใช่ก็พ่อบอกแล้วตรงนั้นมันมีหนาม
มาออกมาออกมานั้นเป็นต้นอันนี้ภูมิ
เฟื่องฟ้ามีหนามอยู่แล้วครับ
เฟื่องฟ้า
ออกมา
พี่ต้อม
เฮ้ย
ภูมิเดินออกไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
ระวังนั่งนั่งก่อน
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
นั่งก่อนนั่งนั่งภูมินั่ง
ถ้าตัวเล็กกิน ถ้าตัวเล็กกิน
ตัวเล็กมากินช้าลูก ตัวใหญ่มามันก็เบียด
ให้มันให้เร็วเลย
ผมใจระวังหนาม ต้นเฟื่องฟ้านะลูก
ไม่มี โอ้มันลงกันเต็มเลย
ไม่มีไม่มี โอ้
เอา
ไม่มี
เฮ้ย
ภูมิจับเบาๆ
อ้าวมันมาอยู่เลยหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว่าจะ จับมันไปที่อื่นมันได้ไม่มาแบบนี้
มัน
โอ้ คุณใจผักก็ผักนี้หน่อย มันทำให้ตัว
ภูมิมีตัวหนึ่งนะ
ไหน
เดี๋ยวหาตัว
นะดู
อยู่ตัวไหนอยู่ไหน
น้องตัวนั้นก็มีน้อง เบบี
เอาตัวไหน baby อยู่ไหนหาตัว baby ใกล้ๆก่อน ไหนตัว baby อยู่ไหนนี่ baby ก็มา
มาหาตรงแม่เนี่ยที่แม่ไม่มี
ไม่ใช่ตัวเบบีตัวนั้นนะ
นู่นนู่น baby อยู่นู่นนู่น
อ๋อ ตรงนั้นก็เต็มเลย
เอาเดี๋ยว
ข้างในก็มี
ตัวใหญ่เข้ามาแย่ง
ตัวใหญ่แย่งกันได้
เดี๋ยวนะมาแย่ง
กิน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 
ภูมิ ปล่อยไปเลย
พ่อค้าผักให้หน่อยดิ
ของเพิ่มเลยครับ
ปุ๊บ
โอ้
หมดแล้ว แม่ มันมาลง ให้
ภูมิมางี้ครับ
โอ้โห ขึ้นมากระโดดมานั่งอยู่ตรงเนี้ย
มาขออาหารนะ กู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 
กิน กินเยอะ
ภูมิใจอย่าบังสิ
แม่ก็เดินใกล้ๆ
อาทิพ่องก็ถ่ายสิ
แม่กระต่ายตัวเล็ก
ถือ
อ่ะภูมิวางไว้แล้ว
ภูมิวางล่าง
โอ้ยมันกินได้ทันที
เพราะตัวใหญ่แย่งหมดใช่ไหมครับ นี่
นี่มาอยู่ตรงแม่เต็มเลย
ระวังระวัง
ค่อยชั่ว
น้
เพราะกระต่ายมันจะวิ่งไปวิ่งมา
องรอดิ น้องเอามันมาตรงนี้สิ
อย่าไปตรงใต้หนามครับ
ตัวไหน
ตัวเล็กนี่ไงพวกนั้น
อ้าว
น้องอุ้มตัวเล็กสิ น้องตัวเล็กมันแย่งกันอ่ะ
ใจได้ก็ผักถึง มันจะใช้ตัวไหน
โอ้ยน้องตัวใหญ่มาเยอะ
อามใจต้องเจิมก็
มาหาแม่อีกแล้วแม่ไม่มี
เจ๊ปะ
ที่แม่ไม่มี <laughs> มาขออีกแล้ว ตัวนี้น่ารักมาก
โอ้มันเคี้ยวหมดเลย
หายก็ด้วยผัก
เอาเลย
น้องฟ้า
กระโดดสองขา
ตัวอื่นตัว
ขอกินแครอทหน่อยครับ
ไหน
ตัวนี้ใช่ไหม
อุ้มถอน
<laughs>
เหมือนอุ้มไปแล้ว
เฮ้ยน้องโอ้ยตัวใหญ่มันกิน
ภูมิใจทำร่วง ภูมิใจต้องระวังครับ
แล้วดีมันได้กินยังอ่ะ
มันมาชนใช่ไหมพ่อเห็นมันก็กระต่ายมันกระโดดชนตะกร้า
ใช่น้องเห็นไหมกระต่ายมันชนนะ
หกเลย
มันแรงเยอะมาก
โอ้ยกระต่ายมันแรงเยอะ
เนี่ยกระต่ายมันชน มันกระโดดพุ่งชนตะกร้าภูมิใจร่วง
ไปดีกว่า
หนีหนี
กระโดดชนเลย
น้องให้ตัวเล็กน้องตัวนี้ป่ะตัวนี้
กระโดดหม่งตะกร้า
โอเค น้องจะจับคอดิน้อง
เขาอุ้มน้องอุ้ม ไม่ตัวใหญ่มันแย่งไง
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องอุ้มปล่อยปล่อย
พอแล้วลูก ตัวใหญ่มันแย่ง
ปล่อย ปล่อยปล่อยลูกพอแล้วไม่ต้องอุ้ม
แม่ครับถ่ายรูปตอนนี้หน่อยดิ
โอเคได้เลย
ถ่ายเลยพ่อพุ่มมันแค่จะมาดูของอาหารเฉยๆ
หนึ่งสองสาม โอเคถ่ายละ
แค่จะมาของอาหาร
เขียว
นั่งลง นั่งลงนั่งลงตรงนี้ค่ะ นั่งลงหันหน้ามา
สองมือภูภูมิสองมือภูภูมิสองมือ
สองมือสองมือ สองมือพ่อพุ่ม
ต่อไปตัวต่อไปตัวนี้เหรอ
ภูภูมิสองมือ
ภูมิสองมือ
มือให้น้อง
สองมือลูกสองมือครับ
ใช่ ภูมิสองมือ
ให้น้อง อ่ะ ชอบปะเดี๋ยว
ปล่อยสองมือปล่อยสองมือ
ตัว กระต่ายกระต่าย
น้องมีตัวเล็กมันขอ
จับให้น้องอะน้องอยากกินเนี่ย
เดี๋ยวตัวใหญ่มารีบเลยผมจะรีบให้เลย
ตัวใหญ่ก็หิวเหมือนกันต้องตัวใหญ่ก็ต้องการอาหารเยอะเหมือนกันนะลูก
ตัวใหญ่มัน ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งกินเยอะ
ต้องการพลังงานเยอะ
จับให้น้องตัวใหญ่แม่กิน
เอาน้อง เอาอันนั้นไปลอก
เอาให้สองมือเลย
ล่อตัวใหญ่ไป
ตัวใหญ่ไป
อันนี้เป็นแผนล่อตัวใหญ่ไป
ตัวเล็กมาด้วยตัวเล็กมันมาด้วย
ล่อกระต่าย
เอาน้องอุ้มเลย
ยืนก็ได้ยืนก็ได้ลูกยืนให้
ตัวนี้ไม่ไหวอ่ะ
ล่อกระต่ายไว้
ไม่ ออกไป
ภูภูมิก็อยากจะกินด้วย
แต่ก็สำเร็จ
ภูภูมิ พอภูภูมิเบาๆเบา
นี่พาแล้ว
ภูภูมิเบาๆภูภูมิปล่อยปล่อย
บอกแล้วว่าตัวนี้มันเร็ว
พอ
ดีมาก
อิ่มแล้ว
ตัวนี้มาก
อิ่มแล้ว
อิ่มหลับ
ให้ได้ทุกตัวภูมิใจอย่าภูมิอย่าเลือกให้แต่ตัวเล็กสิลูก
ภูมิลงสองมือ
ให้ทุกตัวไหม หมดแล้ว
ไปเราไปดูตัวอื่นต่อดีกว่า
กระต่ายชี
กระต่ายชี
อ้าว
เราไปดูตัวอื่นต่อดีกว่า
ดีไม่ชีใส่แม่ ไปดูทางนู้นสิไป
ผมจะอยากผมว่าจะไม่กองตัวต่อเนี่ยมันกระต่าย
โอ้หนูเหยียบกระต่าย
ไม่เป็นไรนะ
มา ไป อุ้ยนี่ตัวใหญ่
คิดว่าเอาอาหารมาให้ไง
นี่ถ้าเราไม่มีแครอทมาให้เขา
กระต่ายอะไร
นี่คือบ้านของเจ้ากระต่าย เห็นไหมว่ามีหญ้า
แม้แต่พวกเนี้ยมันจะไม่
ใช่แต่เขาชอบกินแครอทมากกว่า เขาก็เลยวิ่งไปหาภูมิใจกับภูภูมิ
แครอทอร่อยกว่า
ถึงเขาไม่มีอาหารไม่มีแครอทเขาก็มีหญ้า เห็นไหมนี่ นั่งกินกันเต็มหญ้ากันเต็มเลย
มีตัวกินใบไม้ด้วย
มาดูสิ
ทำรัง
มาดูสิเต็มเลยนี่บ้านของมันนะ บางตัวก็เข้าไปกินน้ำนี่
เฮ้ยมันกินนะกินใบไม้มันจะทำรังกินใบไม้
นอนกัน
นี่ลูกมันมายืนอยู่กับแม่ นอนอยู่ข้างแม่
ตัวนี้ ไปแล้วหนีไปแล้ว
เวลาเดินให้ก้าวเท้าไว้ระวังเหยียบลูกไปนะเบบีมันตัวเล็ก เฮ้ยย่ามันจะได้นี่ครับนี่
ใจอะด้านนี้มันสะดวกกว่านะ หญ้าไม้ไผ่ หญ้าไผ่
เพราะมันเล็กกว่า
หญ้าไผ่
งานนี้
ใจ ใจ
มันเบื่อย่า
ลองให้มันกัด
มีอะไร ให้
แต่พวกเรามีอ่ะ
แต่บางตัวก็กินนะ
ใจดูดิมันขึ้นมาตรงเนี้ย
มันหิวอยู่
มาตะกายแม่เนี่ย ตะกิดแม่
ขออาหาร
ขออาหาร มาตะกิด นี่มาตะกิดไม่มีลูก
แม่ครับออกไปให้มัน
ไหนดูสิ ไหน กินไหม กินไหม <laughs> ไม่กินแล้วอยากจะกินแครอทนะสิ
ขอแครอทเถอะ
กินหญ้าเบื่อแล้วอยากจะกินแครอทไม่มีใครกินเลยเห็นไหม ไม่เอาเลยอยากจะกินแครอท
แต่มีบางตัวกินนะแม่ครับอย่างตัวเนี้ย แม่ครับตัวเนี้ยมันจะกินอ่ะ
เอาไปเลี้ยงเป็นเพื่อนโบโล่ไหม
ครับ
เอา
ภูภูมิอย่าบังคับภูภูมิปล่อย
จะให้ตัวที่กินนะ
บางตัวก็ยังหิวอยู่ครับแต่ขึ้นไปไม่ได้ บางตัวก็หิวแต่ขึ้นไปไม่ได้
ครับ
ภูภูมิระวังเหยียบ
ระวังเหยียบตัวเล็กๆอ่ะบางทีมันวิ่งมาขัดขาเราไม่เห็น
ใช้ให้จับทางดูก็ได้ ใจมาดู ดูนี่ ใจดู ใจดู ใจนี่ให้มันจะ แม่ครับตัวนี้มันกินน่ะ อันหนูให้แม่จะทำอยู่มันกินเถอะมันกินอ่ะ ถ้ามันกินอยู่ อร่อยไหม เอา ตัวนี้ไม่ได้มึงเลย เอาตัวนี้มั่ง ไม่ได้ตัวนี้คู่ โอ้เดี๋ยวเอาให้เจ้าตัวนี้ ก่อน มันไม่มีอะไร
แม่มันกัดไปครึ่งนึง
ครับ
อ๋อ
ครึ่งนึงมันกิน
อยู่บนขึ้นหมดแล้ว ว้ายมันจะมีตัวที่อยู่ใต้นี่ด้วย เจ้าตัวสีขาวเนี่ยมันกินนะ
เหรอ เหรอครับมาหาแม่ใจหันหน้ามาหาแม่ตรงนี้ยิ้มเลยครับ โอเคไป
นี้เราลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องภูมิใจภูมิภูมิด้วยนะคะ
กด
บ๊ายบาย
กดกระดิ่งกดไลค์ด้วยครับบ๊ายบาย ฝากกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ